สวัสดีจ้าพี่น้องมากิน สาคูไส้หมูนำกันเด้อจ้า มาจ้า วันนี้อยู่บ้านกันนี่นี่สองคน <laughs> แต่หน่อยไปขายของ มาจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า สาคูไส้หมูอันนี้อันนี้เอียงวะ ข้าวเกรียบปากหม้อ กินยังไงบุนี่มีอันนี้มาให้นำ ใส่กะทิพร้อมวะ มาเด้อจ้าพี่น้องมามา มาแซ่บๆนำกัน ใส่บักพริกนำบ่ ใส่พริกจักน้อยเนาะพี่น้องมันสิเผ็ด <laughs> มา อืม อืม เนี่ยเนี่ยน้องสองแม่ น้อง นะ อยู่สองคน อืม แซ่บ แซ่บของเพิ่นอยู่เด้อ ไปซื้อบ่ได้ สั่งเพิ่นมาส่งเอา อยู่บ้านคนเดียวเนาะพี่น้อง ไปซื้อบ่ได้เด้แต่หน่อยบ่อยู่ แต่หน่อยบ่อยู่กะต้องเฮาต้องสั่งเอา อยู่สองคนกับลูกไปไสก็บ่ได้แล้ว กินไหม แซ่บบ่หวานเกิน แต่ว่าอัน แต่ว่าอันนี้กินบ่เป็นสิลองกินเบิ่ง กินบ่เป็นพี่น้องเพิ่งสิสั่งมาลองเบิ่งครั้งแรก หักบักพริกหน่วยใส่มันไป กินเบิดหน่วยบ่ได้มันสิเผ็ด <laughs> นี่ อืม บ่อยากเข้าปากบ่พริก ขอโทษด้วยพี่น้อง อืม อืม อันนี้มันกินจั่งใดใส่กะทิพร้อมบ่ บ่เคยกิน ลองเบิ่ง แป้งนิ่ม ชาติดีดู ขอท่าขอท่า อืม อืม อืมเข้ามาเนี่ย ดูยังไงนะใส่ปากไปเลย เดี๋ยว แม่กินก่อน อืม ข้าวเดียว อืม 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 ดูกับกวน แซ่บพี่น้อง อืม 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 อยู่น้ำเพื่อนสองคนเนี่ยมันนี่พ่อเพื่อนไปขายของ มีอย่างเฮ็ดอะสั่งของมากิน อืม อืมเอาบ่ อืม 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 อืมกำลังแซ่บลูกนี่ก็ได้ พี่น้อง อันนี้ก็แซ่บนะ สีม่วงๆเขายังเฮ็ดบุเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกินอีกสองคำ อืมอืม อืม ขออนุญาตไปเอาลูกกันพี่น้อง จะเข้า มา มาทีนี้เอาพี่น้อง <laughs> มากินต่อ อุ้ย ทีนี้สวัสดีป้าป้าน้านาก่อน สวัสดีค่ะ อืม เน่มาสวัสดีค่ะ แม่เน่อยู่กับแม่สองคน อยู่กับแม่ อยู่กับแม่สองคนค่ะวันนี้ อืม ป้าน้าๆอยู่นะ เนี่ยอยู่กับแม่สองคน พ่อไปขายของ นะ เอ้ยมันยิ้ม อยู่กับแม่สองคน พ่อไปขายของ นะ นะ กินกับโบเป็นตา เพราะนี่ดอกพี่น้อง อยู่กับแม่สองคนค่ะ แม่หนูมีแต่กินอย่างเดียวเลย นะ เออ แม่หนูมีแต่กิน อืม วิธีแม่ลูกอ่อน แม่หนูมีแต่กินอย่างเดียวเลย ไม่สนใจหนูเลย อืม อืม อร่อยเลยแม่ อืม แซ่บ <laughs> แซ่บมากๆเลย กินไหม ฮะ กินไหม รีบๆโตแล้ว จะได้ไปกินด้วยกัน นะ รีบๆโต จะได้มานั่งกินกับแม่จ๋า นะ นะ แม่จ๋ากินอะไรหนูก็จะได้กิน นะ รีบๆโตนะคะ เออ รีบๆโต นั่งดีๆ เอ๊บ คุณสวัสดีป้าป้านานาคุณว่าสวัสดีเพื่อนดู ทักทายดู เนเน่มาทักทาย เนเน่อยู่กับแม่สองคน แม่กินอย่างเดียวเลย พี่น้อง ขออนุญาตด้วยจ้ะ ขอโทษหลายๆ ผักมันติดเขียว น้ำแม่อยู่ใส่ละนี่ อายุ กินกับบัวแล้วดอกพี่น้อง อุ้ย <laughs> มีเหลือ ขอโทษ ขอโทษหลายๆจ้ะ อีแม่นี่กิน ซกมกจังเลยอยู่เด้อ เนอะ ไง อาเนเน่ อาเนเน่จ้า อาเนเน่ เห็นป้าป้าน้าน้าไหม ป้าป้าน้าน้าอยู่ในนู้น เออสวัสดีก่อน อุ้ย <laughs> ว่าแต่ ว่าแต่แม่ลูกกะเอื้อ ว่าแต่แม่เยี่ยมลูกกะเยี่ยมคือกันโอ้ เก็บขยะก่อน คักเด้ อยู่สองคนนี่บ่อึดแต่แนวกินเด้พี่น้อง อยากกินหยังสั่งอย่างเดียว ยี่สิบบาท อันอันละยี่สิบบาท เกี่ยวไว้กินอีกยามลูกนอน สัวพอเพิ่นสิมา สัวตะหน่อยสิมากะ สิค่ำ เราไปเอาของไปส่งของ ขายของนำ อัน สัวเราสิมากะค่ำเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องหากินเองก่อน หากินเองก่อนอยู่กับลูกอิหยังก็ เปิดโทรศัพท์ <laughs> สั่งสั่งในอั่นเพจร้อยเอ็ด เพิ่นของกินเพิ่นหลาย เพิ่นก็เที่ยวมาส่ง เพิ่นเอามาส่งเราก็ดีอยู่ยุคสมัยนี้ บ่คือแต่กี้ มื้อแลงก็สิพาเนเน่ไปอั่น เข็นรถเล่นอีก เข็นรถเล่นอันทางใต้พู้นล่ะทางข้างล่าง วันหนึ่งนี่ลุงเวทมาเอิ้นใส่เพิ่น ลุงเวทมาแต่อั่นเฮ็ดงานอยู่อั่น อิหยังล่ะยโส เอา เอา เห็นบ่ อันนี้มันเป็นแบบเทิงเด้อพี่น้องแบบเอน เอน เพิ่นแล้วก็เอาผ้า ผ้านิ่มๆรองให้เพิ่น ผ้านิ่มๆรองให้เพิ่นนั่น อั่นนั่ง จ้า จ้าไปก่อนเด้อพี่น้อง อิ่มกินอิ่มแล้ว บ่ทันได้อิ่มดอกให้เนเน่นอนก่อน บ๊ายบาย เนเน่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง